ทำไมชอบจังเลยนะเดี๋ยวเข้ามาไหม จะไปไหนมานี่มานี่มามาลูกมา เสียงใครอ่ะ เสียงใครมาเคาะประตู มีใครอยู่ข้างนอกไหม เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร เสียงอะไรมาควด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 อยู่ หึ เสียงอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย เสียงอะไรอ่ะ อ้าวมีด้วยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรสีส้มๆเนี่ย ไปไหนล่ะ ไปไหน ไปไหน ไปแล้ว ไปแล้วป่ะ ไปแล้วป่ะ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ฮะไม่เข้า ไม่เข้าครับ เข้ามาทำไม จะเข้ามาทำไมบอกก่อนบอกก่อน บอกก่อนเข้ามาทำไม ไปละ ไปจริงอ่ะ ถามจริง ทำไมชอบจังเลยนะเดี๋ยวเข้ามาไหม จะไปไหน จะไปไหนอ่ะวันนี้มานี่มามาลูกมามานี่มา มันเป็นยังไงห้องนี้สัมภาษณ์หน่อยมันเป็นยังไง ดีใจมากใช่ไหมได้เข้ามาเนี่ยมานี่มานี่มามานี่มา อืม นี่มา มันเป็นยังไงมันภูมิใจมากใช่ไหมห้องเนี้ย ไปละที่เก่าเวลาเดิม